โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เคารพรักด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GNI Channel นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมจากที่เราไม่ได้เล่นเซิร์ฟเก่ามานานนะครับผมนี่เซิร์ฟหก หนึ่งหกหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรากลับไปดูกันดีกว่าว่า ถ้าเราไม่ได้เล่นนานๆเนี่ยเป็นเดือนๆเนี่ยเราจะได้อะไรมาบ้างนะครับผมไปะ โอเคนะครับผมก็เราได้กลับมาอยู่ที่เซิร์ฟหนึ่งหกหนึ่งอีกเช่นเคยนะครับผม สิ่งที่เราจะได้นะครับผมนี่เลย Hero Return นะครับผมยุติธรรมคงเดิมนะครับ ไม่เจอกันแต่ก็ยังไม่ลืม <laughs> ห่างหายกันไปประมาณหกสิบหกวันนะครับผมนี่เลยนะครับผมหกสิบหกวันโอ้โหถามว่าได้เยอะไหมเหรอ ได้ตั๋วมาสี่ใบ ถ้า on ทุกวันก็ได้หกสิบหกใบนะ ถ้าทำจริงๆนะครับผมดูดิเห็นไหม คือบอกว่าเออ คือเขาได้เตรียมของขวัญไว้ให้เรานะครับผมเออรับไปสิเออรับนะครับผม นี่เลยเพชรแปดร้อย เดี๋ยวตรงไหนวะเนี่ย ขวด อี พี สี่ร้อยอันนี้เยอะนะครับผม แล้วก็ตั๋วอีกสี่ใบโอ้ย คือถ้าเรา on ครบเนี่ยทุกอย่างนะครับผมทุกวันนะครับของมันจะได้เยอะมากนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ on หรอกเนาะเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรมากมายมหาศาลนะครับผม เออโอเค ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับผมไม่มีอะไรเลย โอ้มาดูนี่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 เห็นไหม เพชรที่เราดองไว้นะครับผมประมาณไม่รู้ว่าเยอะแค่ไหนนะเดี๋ยวลองกดรับทั้งหมดแล้วกัน เออ หกพันสี่ หกพันสี่เลยทีเดียวนะครับผมก็ตามอ่าลานประลองเนาะ นะครับโอ้ยังไม่หมดอีกเหรอ อ่ารับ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  อ่ารับ รับ รับให้หมดนะครับผม พอรับหมดแล้วเราก็จะมี เดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับ เออมันไม่ลื่นเออนี่เห็นไหม เราก็จะมีทั้งหมด แปดพัน นะครับผมถามว่า แปดพัน เอามาทำอะไร <laughs> ไม่ได้เอามาทำอะไรหรอกนะครับผมก็ <laughs> นี่เอามาเปิดกาชาไงล่ะ เราจะซื้อได้กี่ตัววะ อู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะซื้อได้เท่าไหร่ ดูซิ ไม่ถึงห้าสิบ เรากดหมดเลยนะก็จะกดหมดเลยนะ สามสิบหก ใบนะครับผม นี่เลย สามสิบหก ใบ เปิดทิ้งเปิดขว้างกันไปเลยจังหวะนี้ อันนี้เราไม่ต้องเปิดหรอก เปิดก็ได้นะครับผม รับๆไปหน่อย จริงๆเราถ้าทำ quest รายวันเราก็ได้นะ แต่ว่าขี้เกียจนะครับผม <laughs> ใช้คำว่าขี้เกียจเลย โอ้ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ ตัว โอ้ มี ห้าสิบ ใบพอดี นะครับผม ห้าสิบ ใบ เอ่ม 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 เดี๋ยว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  ก่อนที่จะไปเปิดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอันดับดีกว่านะครับผม อันดับของเซิร์ฟหนึ่งหกหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ เอ่อ กิล เนโร นีโอ อ่านว่ายังไงวะ นีโอก็ได้มั้ง นีโอฮีโร่นะครับผม น่าจะเป็นกิลของอินโดนีเซียปะ น่าจะใช่นะครับผม พลังลบ ยี่สิบ ล้านนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับผม โอ้ วันนี้เขาอยู่อันดับสองเหรอ ไปดูซิ อ๋อ ตัวที่เก่งที่สุด อุ้ย What อะตอมิกครับผม โอ้โห พลังโจมตีเท่าไหร่วะเนี่ย หนึ่งล้าน <laughs> โอ้โห ฟันทีแบบบ้านแตกสลายขาดเลยนะ คือแบบเยอะมากนะครับผม โอ้โห ตาเนี่ย ห้าดาวเลยนะ คือโคตรเยอะอะ อันนี้ก็ห้าดาวนะ พวกนี้หกหมดเลยนะ หกตันหมดเลยนะ สวยไหมเนี่ย อืม อืม อ๋อ ก็คือมีเร็วอันนึงนะครับผม ที่เหลือก็เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์หมดเลยนะ ดูดิ โอ้ย อันนี้อ่ะ โอ้ย โบนัส speed เย็ดเค โอ้โห ปา <laughs> อ๋อ แผ่นยังเวลห้าอยู่นะครับผม ยัง ยังไม่สุด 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 โห เขาแบบนอนมาเลยนะ เขานอนมาเลยนะ อันนี้ล่ะ อันนี้แบบคนละโลกเลย อันนี้โจมตีแรงมากอ่ะ เป็นล้านเลยอ่ะ เป็นล้านเลยนะ โอเค ที่เหลือก็ไม่ ไม่มีอะไรนะครับผม ตัวใหม่น่าจะเป็นตัวนี้นะครับผม พลัง สองล้านเก้านะครับ ก็โจมตีแบบขี้หมูขี้หมาอยู่นะครับผม ขี้หมูขี้หมาอยู่ แต่ โอ้โห อะตอมิกของเขาแบบ เย็ดเค เย็ดเคเลย ใช้คำว่าเย็ดเคเลยแบบ มันเยอะมากนะ โอเค นะครับผม เดี๋ยวเราไปเปิดกาชาดีกว่านะครับ มันไม่มีอะไรที่ดีเท่ากับกาชา
タンクトップタイガー参上。
อีกแล้ว เปิดเข้ามาก็เผา
まもなく砲撃態勢が整いますが、
ไม่ได้หรอกมั้ง
疑い。
ดวงมันอัปปีอยู่นะครับผม หืม
中でも私は過去最高傑作。
อ้าวได้โจซีเฉยเลย เออว่ะเพิ่งได้นะเนี่ย แต่ว่าไอดีนี้ไม่ได้เล่นแล้วนะครับ ไม่ได้เล่นแล้วเนาะ คือพลังลบเท่าไหร่วะ ยังสี่ล้านอยู่เลย อันนั้นหกล้านแล้วเนาะ คือไม่ได้เล่นเลยนะครับผม
これで吹雪組の名がまた上がるわ。
เห็นไหม เราไม่ได้เล่นเลยนะ
僕は正義の。
俺は教師。
何そ。
俺は俺なりに体育。
ถ้ากอบเล่นนี่เกิดไปแล้ว เกิดใหม่ <laughs> โอเคนะครับผม สุ่มทิ้งสุ่มขว้างไปนะครับ มันไม่มีคอนเทนต์อื่นแล้ววะ เราไม่ได้เล่นตั้งหกสิบ หกสิบหกวันนะ สองเดือนนะ ราวๆสองเดือนนะครับผม มา ก็ <laughs> จริงๆตู้กาชามัน มันไม่ได้มีอะไรใหม่เลยนะ เออ มันก็คือแบบเดิมๆแบบ อืม เอามาครับผม ssr ชิ้นแรก ใครวะ
自分たちに進化の必要性がないと思っている。
อ๋อ ด็อกเตอร์ เฮ้ย ทัตสึมากิ ทัตสึมากิมาแล้วกดเลย เออ นี่แหละ จังหวะนี้แหละ มาประมวลผลมาแล้ว อือ เอ้ย เออ อี ไอ
そんな殺気に気づかぬと思うか。
อืม เกลือ เกลือจัดเลย จะอะไรจะเกลือขนาดนี้ เฮ้ย หากแพ้การต่อ เออ หากแพ้ก่อนการต่อสู้ ไม่ว่าจะลองอีกกี่ครั้ง ผลก็ไม่มีวันเปลี่ยน ใครวะ เออ ใครอะ แทงท็อปเหรอ
風神客。
อ๋อ จบละ <laughs> จบละ อุ้ย เพิ่ง เพิ่งเคยได้นะ โซนิกอะ แต่สุ่มมา มาครับผม โอ้โห ตาจะไหล
中でも私は過去最高傑作。
ทำไมได้ดีจังเลย อ่ะ สุดท้ายแล้วนะครับผม มา อย่า อย่า โอ้ กำลังจะบอกว่าอย่าออกมานะ ssr
歯向かった者は必ず消すのが我。
เอ้ยแห้งจัดจัด แห้งจัดจัด แห้งจัดจัด อ๋อเราเราโดนเตะออกจากกิลด์แล้วนะครับผมโอ้โห โหเขาบอกว่า กิลเนโรนี่คือต้อง เวลเก้าสิบเก้าอ่ะนะถึงอนุมัตินะ ไม่งั้นไม่รับโอ้โหแบบ rate แบบ โคตรสูงนะครับผม
これで吹雪組の。
この俺にでかい態度さえ取らなければ
คือไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟ
見逃してやってもよかったんだがな。
ที่เราเล่นนะครับผมหรือว่าเซิร์ฟเซิร์ฟเก่าเนาะ ไอตัวพวกนี้ก็ยังไม่ห้าดาวนะ เออมันยังไม่ห้าดาวอีกนะของกอมอะนะครับผม โอเคเราก็ไม่ได้มาเยี่ยมเยียนนานนะครับผมแล้วก็มาเยี่ยมเยียนนิดนึงนะครับ ก็ผ่านไปหกสิบหกวันก็ก็ไม่มีกิวแล้วนะครับผม ลาบาลองก็ช่างแม่งนะครับผมอย่าไปสนใจมัน <laughs> ก็เข้ามาดูเฉยๆว่ามันจะได้ของอะไรสรุปแล้วก็ถามว่าได้ของที่คุ้มค่าไหมนะครับผมก็ สำหรับคนที่ เอ่อกลับมาเล่นใหม่นะครับผมถามว่าคุ้มไหมมันก็คุ้มอยู่แต่ว่า ถามว่าทันคนอื่นไหมมันก็ไม่ทันหรอกเนาะเพราะว่าของมันแจกเยอะจริงนะครับผมแต่ว่ามัน เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีแพ็คที่เติมเงินเข้ามาด้วยนะ เนี่ยของอันนี้ของ login นะ ถามว่า ดีไหมมันก็ดีแหละแต่ว่ามัน เล่นทุกวันดีกว่านะครับผมโอเคนะครับผมก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจด้วยเนาะก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับเกม One Punch Man The Strongest นะครับผมเจอกันครับผม